นิสัยเป็นสิ่งที่กำหนดโชคชะตาของคุณ ดวงดาวเป็นแค่เพียงแพะรับบาป สวัสดีค่ะ รู้ดวงรายวันกับครูดาวมาแล้วนะคะ สวัสดีผู้ที่เกิดวันอังคารทุกท่าน คลิปพยากรณ์ดวงชะตาของคุณประจำวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มาแล้วค่ะ ครูก็จะใช้วิชาเลขเจ็ดตัวสี่สี่ฐาน เช่นเดิมในทุกๆวันนะคะ เป็นการชะตาในการเปิดดวงชะตาของคุณ เรามาดูดูก่อนค่ะ วันนี้จะได้รหัสอะไรนะคะ สี่ ห้า สี่ห้า สี่ห้าสี่ นะคะ สี่ห้าสี่ เลขเด่นของคุณในวันนี้ก็คือ สี่ห้าสี่ นะคะ ครูขอตั้งดวงสักครู่นะสี่ห้าสี่ ห้าหกห้า หกเจ็ดหก เจ็ดหนึ่งเจ็ด หนึ่งสองหนึ่ง สองสามสอง สามสี่สาม ได้ดวงชะตาของคุณมาแล้วนะคะ มาดูในเรื่องของทางด้านการงานกันก่อนเลยนะคะ การงานของคุณเป็นดาวพระศุกร์นะนะคะ กัมมะกระดุมพระธนังฐานเป็น สิบเก้า กำลังของพระฤหัส พระฤหัสชิ่งไปที่ สุภตนุหินะนะคะ เอาทีละตัวก่อนนะ กัมมะกระดุมพระแล้วก็ธนังนะคะ วันนี้ในเรื่องของทางด้านการงานของคุณ ก็ ต้องเข้าไปข้องเกี่ยวในเรื่องของการเงินอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้เลย เพราะว่าการงานเป็นดาวพระศุกร์และสัมพันธ์ถึงภพกระดุมพระก็คือการเงินรายได้เงินสดที่เข้ามานะคะ เป็นธนังเป็นข้าวเป็นของก็ได้นะคะ การงานของคุณนะคะมีโอกาสเติบโตนะคะ ในการที่จะได้การเงินเข้ามานะคะ แต่ว่า มันจะมีในเรื่องราวที่อาจจะ เขาเรียกว่าพลาดโอกาสบางสิ่งบางอย่างไปด้วยในการที่จะได้รายได้เข้ามาจากที่จะได้ร้อยหนึ่งนะคะ มันก็อาจจะพลาดทำให้ได้ไม่ถึงร้อยนะคะ หรือว่าจากที่คิดว่าจะได้ร้อยห้าสิบมันก็อาจจะได้แค่ร้อยหนึ่งก็ได้ ฉะนั้นนะคะ ในเรื่องของสตินะคะ ในเรื่องของปัญญานะคะ บางทีอาจจะเกิดความไม่รอบคอบในการทำงานในวันนี้ ทำให้พลาดโอกาสในเรื่องของทางด้านการเงินที่จะเข้ามาก็ได้จากการลงมือทำที่ สติไม่พอแล้วกัน คงไม่ใช่ว่า <laughs> ไม่มีสติไม่ใช่นะ บางทีมันอาจจะเป็นในเรื่องของการที่คุณพักผ่อนน้อยหรือเครียดหรือคิดเรื่องงานของคุณเยอะมากๆนะคะ อาจจะเป็นด้วยที่เป็นดาวพระศุกร์ที่เป็นในเรื่องของทางด้านการเงินโดยเฉพาะเลย อย่างนี้คุณคุณก็อาจจะคิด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 แต่เรื่องเงินที่จะเข้ามาจนมากจนเกินไป จนทำให้พลาดในเรื่องของ โอกาสนะคะ ที่จะได้มา เงินก้อนโตนะคะที่คุณพลาดไปว่าเอาละมันแค่วันนี้วันหนึ่งแล้วกันเนาะนะคะซึ่งไอ้ตรงเนี้ยเดี๋ยว คือวันนี้ถ้าจะทำอะไรคิดทำอะไรรอบคอบนิดนึงแล้วกันนะคะ คือถ้ามันจะผิดจะพลาดอะไรเราก็ถือว่าเป็นบทเรียนที่เราได้เรียนรู้เพราะว่าทุกบทเรียนจะต้องมีการอะไรคะลงทุนที่จะได้มาไม่ว่าในเรื่องของความเจ็บปวดหรือว่าในความรู้สึกหรือว่าในเรื่องของทางด้านการเงินก็ตามแต่นะคะหรือ ลงทุนในเรื่องของเวลาด้วยซ้ำไปนะคะ มาดูในเรื่องของทางด้านการเงินก็ยังเข้าไปข้องเกี่ยวในเรื่องของการงานอยู่ดีนะคะ การเงินเป็นดาวกระดุมพระเออกระดุมพระเป็นดาวพระศุกร์นะคะ ครูดาวก็อ่ะกระดุมพระเป็นดาวพระศุกร์กระดุมพระ กัมมะ นะคะก็ฐานก็ลากลงก็เป็นกำลังของพระฤหัสก็ชิ่งไปที่สุภะนะคะตนุแล้วก็หินะ การงานการเงินเรียกได้ว่าการเงินก็อาจจะเป็นในเรื่องของการที่คุณได้ลงมือทำบางสิ่งบางอย่างไปแล้วนะคะที่จะมีโอกาสได้เงินมาเข้ามาแต่ว่าการเงินนั้นก็อาจจะหลุดลอยไปจ่ายออกไปนะคะจาก อาจจะเป็นในเรื่องของการเรียนการศึกษาก็ได้หรือว่าอาจจะเป็นการไปแลกเปลี่ยนซื้อเอาความรู้มาเช่นบางคนก็อาจจะเป็นในเรื่องของการลงคอร์สระยะสั้นนะคะเพื่อ ลงทุนในเรื่องเอาเอาความรู้มาพัฒนาในเรื่องของทางด้านการงานของคุณนะคะ ความรู้เป็นทรัพย์สินความรู้เป็นทรัพย์สิน และทรัพย์สินนั้นสามารถที่จะอะไรไปแลกเปลี่ยนเป็น นะคะ ไปแลกเปลี่ยนเป็นตัวเงินเข้ามาได้เหมือนกันเหมือนที่ครูมีความรู้ทางด้านโหราศาสตร์แล้วมันอยู่ติดกับตัวครู ไปตลอดถ้าครูไม่ลืมมันซะก่อนนะคะ นั่นแหละมันอยู่กับครูไปตลอดนะความรู้ตรงนี้สามารถที่จะลงทุนได้ถ้าหากว่าใครนะคะ อยู่ในวันหยุดแล้วก็อยากที่จะไปเรียนรู้คอร์สอะไรใหม่ๆบางคนก็อาจจะเอาเงินไปลงในเรื่องของการเรียนเสริมสวยเรียนเกี่ยวกับทำอาหารอะไรก็ได้ด้วยความเป็นดาวพระศุกร์นะดาวกัมมะนะคะเป็นดาวพระศุกร์นะและสัมพันธ์ถึงดาวพฤหัสศุกร์พฤหัสอาจจะเป็นความรู้นะคะเป็นทฤษฎีในเรื่องของ เช่นไปเรียนเป็นเชฟอะไรเงี้ยหรือว่าอาจจะเป็นเรื่องของการทำเสื้อผ้าเสริมความงามอะไรก็ได้ จริงๆแล้วมันได้หมดแหละหลายๆอาชีพนะคะซึ่งตรงนี้ครูว่าเป็นการลงทุนที่คุ้มค่าสำหรับคุณในวันนี้เพราะว่าถ้าลาก ตรงลงมานะคะได้สิบหกโสรสเลยนะคะถือว่าเป็นความรู้ที่ คุณมีคุณภาพนะคะแต่ต้องแลกมาจากเงินที่คุณจะอาจจะต้องเสียไปก้อนใหญ่อยู่พอสมควรนะคะ แต่ถ้าใครบอกว่าไม่ได้ลงคอร์สอะไรเลยครูแสดงว่าวันนี้คุณจะมีโอกาสในเรื่องของการซื้อข้าวของเข้ามามือถือสร้อยแก้วแหวนเงินทองอะไรไม่รู้ละเสื้อผ้าเพราะมันสัมพันธ์ถึงธนังด้วยนะกระดุมพระสัมพันธ์ถึงธนังนะคะแต่ว่ามันเป็นหินะ เออหินะคือจุดเสื่อมคุณอาจจะแบบฉันอยากมีฉันอยากได้นาฬิกาตอนนั้นฉันอยากได้มากเลยแต่พอไปซื้อมาแล้วเสียดายตังค์อะไรอย่างเงี้ย คิดให้ดีก่อนที่จะซื้อก่อนที่จะไปช้อปปิ้งอะไรในวันนี้นะคะ มาดูในเรื่องของสุภาพครูจะเน้นแค่ภพพยยะอย่างเดียวแล้วนะคะสุภาพเนี่ยเป็นดาวพยยะเป็นดาวพระอาทิตย์อ่าเป็นดาวพระอาทิตย์นะคะ ดาวพระอาทิตย์หมายถึงสายตาหมายถึงเลือดหมายถึงความดันความร้อนในร่างกายหมายถึง กระแสไฟฟ้าน้ำไฟไฟไฟอะไรไฟไหม้น้ำร้อนลวกเออนะคะ นะคะก็อาจจะเป็นในเรื่องของ การไหลเวียนของโลหิตหรือในเรื่องของสมองได้ด้วยเหมือนกันโรคหัวใจได้ด้วยเหมือนกันนะคะวันนี้อย่าไปตากแดดร้อนจัดๆนะคะอาจจะเป็นฮีทสโตรกอะไรก็ได้นะคะก็ดูแลรักษาสุขภาพให้ดีว่า ดาวอาทิตย์หมายถึงความร้อนในร่างกายด้วยนะคะบางคนอาจจะมีไข้อะไรอย่างเงี้ยก็ดูแลสุขภาพดีๆนะคะ ในส่วนของความรักมาดูในเรื่องของความรักกันนะคะความรักเป็นดาวพระพุธนะคะดาวพระพุธ ปัตตนิพระพุธนะปัตตนิ สัมพันธ์ถึง มรณะนะคะ อัตตะ และ ตั้งอยู่บนกำลังของสิบสามมหาอุดนะก็ถือว่าวันนี้อาจจะมีประเด็นกับคนรักคู่ครองอาจจะมีในเรื่องของความคิดที่ไม่ตรงกันเพราะว่าอัตตะหมายถึงความคิดได้ด้วยเหมือนกันอัตตะเป็นดาวพุธปัตตนิก็เป็นดาวพุธฉะนั้นการสื่อสารวันนี้ทัศนคติมุมมองอะไรก็อาจจะ ไม่ค่อยตรงกันสักเท่าไหร่สัมพันธ์ถึงมรณะพูดกันจนแบบไม่พูดละฉันเบื่อที่จะพูดละอะไรเพราะทัศนคติมันไม่ตรงกันไม่รู้จะพูดกันไปเพื่ออะไรอะไรทำนองนี้เพราะว่ามุมมองมันไม่เหมือนกันยิ่ง ยิ่งพูดก็ยิ่งทำให้เบื่อทำให้เซ็งกันก็ได้เพราะว่า ดาวพระพุธ ไปสัมพันธ์ถึงดาวพระอาทิตย์ที่อยู่ในภพพยายะนะคะ และสัมพันธ์ถึงพันธุมาตาดังนั้นมันเข้าไปที่พันธุพันธุคือจิตใจ นะคะคือจิตใจข้างในและพันธุยังหมายถึงครอบครัว นะคะฉะนั้นก็อาจบางคู่บางคนก็อาจจะวันนี้อาจจะไปอยู่คนนึงบอกว่าไปเยี่ยมแม่ ไปดูแลแม่ก็ได้นะคะไม่ค่อยได้อยู่กับคนรักคู่ของคนรักของคุณก็ได้นะคะหรือว่ามีเหตุที่ต้องวันนี้ไม่ต้องไม่ได้อยู่ร่วมกันนะคะแยกแยกห่างกันอยู่หรือบางคู่บางคนก็เรียกได้ว่าทะเลาะกันงอนกันอยู่กันคนละมุมบ้านเลยฉันจะไปอยู่มุมต้นไม้อีกคนนึงฉันจะไปอยู่มุมหนังสืออะไรเงี้ยเพราะดาวพระพุธไงดาวพระพุธนะคะฉันจะไปอ่านหนังสือฉันจะไปเรียนทำเกี่ยวกับต้นไม้อะไรก็ได้นะคะและลากลงเนี่ย ในตำแหน่งของดาวปฏิลากลงเป็น เป็นกำลังของพระเสาร์นะคะ ซึ่งพระเสาร์เนี่ยสัมพันธ์ถึง ลาภะสาชะปิตา พระเสาร์ตั้งอยู่บนกำลังของพระจันทร์จันทร์เสาร์นะคะสัมพันธ์ถึงปุตตะโภคา และทาสานะคะทาสา ดาวจันทร์ ตั้งอยู่บนกำลังตั้งอยู่บนดาวเสาร์อีกทีหนึ่งจันทร์เสาร์เสาร์จันทร์นะคะขอนไม้ลอยน้ำขอนไม้จมน้ำนะฉะนั้นวันนี้อาจจะมีเรื่องขุ่นข้องหมองใจกับคนรักคู่ครองฉะนั้นวันนี้ถ้านิ่งได้ให้นิ่งเป็นดาวเสาร์ พยายามอย่าพูดกันเยอะเพราะว่าพุธเสาร์มันค่อนข้างที่จะซีเรียสค่อนข้างที่จะจริงจังนะคะนั้น ถ้าให้ดีถ้าบางคนก็อาจจะเป็นในเรื่องของการชวนคนรักคู่ครองไป ขับรถนะคะ เพราะว่าสาชะหมายถึงการเดินทางระยะใกล้หมายถึงรถถึงลาและมรณะหมายถึงต่างถิ่นแดนไกลก็อาจจะออกไปนอกบ้านออกไปกินข้าวกันนะคะอาจจะไปแบบเหมือนกับว่าไปผ่อนคลายอารมณ์กันก็ได้ดังนั้นวันนี้ก็ พยายามที่จะนิ่งๆซอฟต์ๆถ้าจะมีประเด็นอะไรที่จะพูดกันวันนี้หลีกเลี่ยงไปก่อนนะคะมาดูความรักของคนโสดกันบ้างความรักของคนโสดนะเป็นดาวพระจันทร์นะคะดาวจันทร์ คนโสดปุตตะ ทาสีเออขออภัยปุตตะทาสาแล้วก็โภคาตั้งอยู่บนพระเสาเล็กนะคะ พระเสาเล็กเชื่อมไปถึงลาภสาชะปีตาเอาละคนโสดค่ะวันนี้คุณก็อาจจะ ไม่ค่อยจะชื่นมื่นกับคนที่คุณไปรักไปชอบแล้วกันครูจะใช้คำนี้เพราะว่ามันเป็นคู่จันทร์เสาร์แล้วก็มีคู่เสาจันทร์อีกคุณอาจจะไปเจอคนที่เป็นคนที่ อายุแตกต่างกับคุณเพราะว่า สัมพันธ์ถึงเสาเพราะเสาเป็นลาภะนะคะสาชะอาจจะมีเพื่อนฝูงแนะนำคนเป็นคนที่แตกต่างทางด้านอายุให้กับคุณรู้จักหรือว่าเพื่อนเก่าเพื่อนแก่กลับคืนมานะคะอาจจะได้พบเพื่อนเก่าเพราะดาวพระเสาร์สัมพันธ์ถึงสาชะสาชะหมายถึงเพื่อนฝูงได้ด้วยเหมือนกันหมายถึงญาติพี่น้องแนะนำให้รู้จักก็ได้นะคะแต่ว่าสัมพันธ์ถึงสาทาสานะคะซึ่งมันเป็นกรณีของบุคคลอื่นนะคะอาจจะเขาอาจจะเป็นคู่ของคนอื่นหรือว่ารู้จักผ่านคนอื่นเข้ามานะคะและที่สำคัญก็เป็นคู่จันทร์เสาร์เสาร์จันทร์มันไม่ค่อย work สักเท่าไหร่สำหรับวันนี้คุณภาพมันไม่ค่อยดีสัมพันธ์ถึงทาสีด้วยทาสีทาสาเห็นไหมว่ามันเป็นเบิ้ลนะคะแล้ว ทาสาทาสีเดี๋ยวนะทาสีไปสัมพันธ์ถึงอริและมัชฌิมาด้วยฉะนั้นต้องระมัดระวังว่าเขาอ่ะจะอาจจะมีคนของเขาที่คุยกันอยู่แล้วก็ถ้าเขาก็แบ่งเวลามาคุยกับคุณก็ต้องระมัดระวังด้วยเพราะอริหมายถึงศัตรูที่ ไม่เปิดเผยนะคะเขาอาจจะรู้ว่ามีคุณแต่คุณอาจจะไม่รู้ว่ามีเขาก็ได้นะคะก็ต้องดูดูไปสำหรับในวันนี้สำหรับคนโสดนะนะคะวันนี้จันทร์เสาร์เสาร์จันทร์ก็คือแบบอาจจะต้องอยู่กับตัวเองไปก่อนเงียบๆไปก่อนนะคะวันเดียววันเดียวนะคะที่รักของครูนะดูภาพรวมๆแล้วนะคะก็ให้ระมัดระวังในเรื่องของคำพูดนะคะคำพูดแล้วก็เป็นในเรื่องของ เอ่อในเรื่องของ ทางด้าน สติละกันสติเพราะว่าดาวพฤหัสเสียนะคะแล้วก็คำพูดเพราะดาวพระพุธเป็นมรณะแล้วก็ดาวอังคารเสียด้วยอังคารค่อนข้างที่จะขาลุยอังคารอยู่ในภพอรินะที่รักของครูนะคะสิ่งที่ต้องระวังก็คือความกล้านะคะพอมันสติมันหลุดแล้วก็กล้ากล้าอะไรกล้าพูดพูดในสิ่งที่แบบไม่ได้ก่อให้เป็นประโยชน์แต่จะก่อให้เป็นประเด็นก็ต้องหลีกเลี่ยงนะคะในวันนี้เลขเด่นของคุณก็คือสี่ห้าสี่นะคะที่รักของครูก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดกด subscribe กดกระดิ่งไว้ด้วยเผื่อมีคลิปอัปเดตในวันพรุ่งนี้จะได้ติดตามกันทันแล้วก็ครูฝากช่องครูดาว All Around You อีกช่องหนึ่งของครูด้วยเป็นคลิปพยากรณ์ในส่วนของความรักอย่างเดียวนะคะ เป็นคลิปพยากรณ์แต่ละราศีรายเดือน เป็นการพยากรณ์ไพ่ทาโร่ฝากอีกช่องหนึ่งด้วยฝากเพจ Facebook ของครูด้วยก็คือเพจรู้ดวงรายวันแล้วก็เพจครูดาว All Around You ด้วยนะคะ ขอ ขอบคุณทุกท่านมากๆ แล้วก็ถ้าใครอยากที่จะดูดวงข้างล่างใต้คลิปนี้มีรายละเอียดเรียบร้อยแล้วนะคะ ขออวยพรให้กับทุกท่านมีความสุขความสมหวังในความรักขอให้ทุกที่ที่ทุกท่านเดินทางไปเป็นดินแดนอันศักดิ์สิทธิ์แคล้วคลาดปลอดภัย โชคดีเฮงเฮงรวยๆนะคะ ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย